น่าจะไง
smooth
นิ่มไหม
นุ่ม
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมไอหน้า เหี้ยวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาลองสตรีทฟู้ดลาวนะครับที่เมืองหลวงพระบางไม่ต้องพูดจาอะไรมากไปดูกันเลย นะ อันนี้ขายยังไงครับ เขา
ใส่ไส้40,000
40,000เขาเรียกว่าอะไรครับ
ข้าวจี่ปาเต้
ข้าวจี่ปากเต อ๋อไอเหมือนที่เราเคยกินใน EP นั่นไงที่เราขับมอเตอร์ไซค์ ว่าน่าอร่อยอยู่เดี๋ยวลองอีกรอบนะ เอาอันนึงครับผม
ก็ว่าชัดแท้
40,000นี่มันเท่าไหร่วะ 40,000นี่ มันคิดเรทยากอะเพราะว่าเมื่อก่อนผมมามันเรท500แต่ไอเนี้ยมันเรทอยู่ที่600กีบแล้วครับต่อ1บาท ถ้า 40,000อะถ้า 40,000ถ้าเรท500มันอยู่ที่80บาท แต่นี่ก็น่าจะไม่ถึง80บาทน่าจะประมาณ70กว่าบาท
บาทละ680ไง ตอนเนี้ยบาทละ680
ใช่ไม่เราคิดเรทละ600กีบ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้ นี่นะครับข้าวจี่ปากเตนะครับ นี่ made in หลวงพระบางนะครับ ข้างในก็จะมีพวกแตงกวานะครับ หมูยอหมูหยองแล้วก็เป็นผักนะครับแล้วก็มีไข่ด้วยนะ เดี๋ยวลองดู จริงๆมันก็เป็นชิ้นต่อกันแต่ว่าเขาตัดให้ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันกินง่ายขึ้นนะ
อะไรเงิน บ่อะไรเงินอะไรเขาตีใส่ทองแต่ละเด้อเขา
ซอสอร่อยครับท่านผู้ชม ซอสอร่อยถือว่าครบเครื่องครับแล้วก็ได้ความหอมของผักนะครับเป็น ผักชีนะครับเป็นผักชี อร่อยผ่าน ถ้า กินเป็นอาหารเช้าเนี่ยผมว่าคนเดียวชิ้นหนึ่งเนี่ยอิ่มเลยครับท่านผู้ชมโอเคงั้นเราไปลุยกันต่อ เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือบรรยากาศ ตลาดมืดของเมืองหลวงพระบางนะครับเป็นเมืองทางตอนเหนือของประเทศลาวนะครับ มาเจออีกหนึ่งร้านครับผมคือผมยังไม่เคยกินเลยนะผมไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเรียกว่าอะไรแต่ว่าที่นี่เรียกว่าอะไรวะ กะแลมผัดกะแลมผัดนะครับ ก็คือเป็นถ้วยเล็กก็ 20,000นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแก้วใหญ่เท่าไหร่นะอ๋อ 25,000 งั้นเอา แก้วเล็กหนึ่งครับขอโทษนะครับ <laughs> ก็มี นมช็อกโกแลตนะ
นมช็อกโกแลตมะพร้าว
มะพร้าว แล้วก็
นาว
มะนาว มะนาวอ๋อมะนาวทำไมเขียนอย่างนี้เหรอมะนาว
เออใช่
อ๋อมะนาวนะ บูมินอ๋อเยอะแยะนะครับโกโก้ไอติมไมโลอะไรก็แดกไปเถอะฮะอ๋อโอเคโอเค ถ้างั้นก็น้ำเดียวก็เสร็จเลย อ๋อ <laughs> เอางั้นเอานมกับมะพร้าวแล้วกันครับผมแก้วหนึ่งเอาแก้วเล็กนะครับ
เดี๋ยว
อ๋อนี่ก็สับสับสับลงไปนะครับแหมปีโป้ สับลงไปอย่างคล่องแคล่วครับ เขี่ยนิดนึง หนูหน้าตาแม่ค้าจริงจังมากเลยนะครับ <laughs> โหขายมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย
ขายแต่2015
โอ้2015นะครับตอนนี้2024นะครับ9 ปีแล้วโอ้โห สับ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  สับเหมือนลาบเลยครับ
แต่ว่ามันจะแข็งกว่าปกติ
ไม่ใช่ไอติมผัดอันนี้
อันนี้มันใส่โซจูมันจะบ่ยักแห้งมาได้
กะแลมผัด
อันนั้นใส่เหล้าโซจู
อ๋อใส่เหล้าด้วย
อ๋อใส่เหล้าด้วย ให้กินเยอะนี่เมาไหมครับ อ๋อเต้นได้เลย โอ้พ่อค้าก็รอเนาะโอ้แม่ค้าก็สวยวะ โอ้น่าสิได้แถมไล่อยู่ดอกเขาดิ <laughs> นี่อันนี้คือของเรานะครับนี่ มะนาวกับนมสด มันคงจะเย็นมากเลยเนาะ ข้างล่างนี่คืออะไรครับข้างล่างนี่คือน้ำแข็งเลยไหม อ๋อ อ๋อโอ้เป็นแผงเย็น ไม่เหมือนอินเดียเนาะอินเดียนี่ต้องเป็นน้ำแข็งนะ <laughs> ขอบคุณครับโอ้ยน่ากินมากเลยนะต้องลอง มา <laughs> นี่คือกะแล่มผัดที่หลวงพระบางครับผมนี่อันนี้เป็นรสชาตินมสดบวกกับมะนาวนะครับน้องป๊อปบอกว่าอยากได้เปรี้ยวๆหน่อยว่างั้น นี่อันนี้เป็นม้วนเลยนะ ลองดู
เต็ม10ให้
เต็ม10เหรอ ให้9เลยนะเนี่ยผมให้9เลยนะคือ ต้องบอกรสชาติก่อน รสชาติเนี่ยนมเข้มข้นมากนมมาก่อน แล้วตามด้วยเปรี้ยวทีหลัง แล้วความเย็นกับมวลมันเนี่ยกำลังพอดีเลยครับก็ไม่ได้เละมากไม่ได้เละมากเหมือนไอติมนะแต่ก็มีความแข็งที่มันพอดีก็ไม่ได้แข็งมากนะ คือแดกเข้าไปแล้วสดชื่นอ่ะ สดชื่น มึงเป็นเหี้ยอะไรวะปากกูเนี่ยมึง เนี่ย โอ้ยผ่านให้9เลยร้านนี้ กินเบียร์กับของหวานเนี่ยโอ้อะไรบ้าเนี่ยกู เอาท่านผู้ชมตอนนี้ผมมาเจอสินค้าที่น่าสนใจแล้วนะ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ไส้หมู ยัดไส้หอมบัว
ข้างในนี่คือหอมใช่ไหมครับ หอมอะไรใหญ่ขนาดนี้ครับมันเป็นหอมอะไร อ๋อเป็นต้นหอมญี่ปุ่นก็คือย่างแบบนี้เลยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็กิน อ๋ออันนี้เป็นอาหารอะไรครับอ๋อเป็นของจีนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อ ชิ้นละขีดละเท่าไหร่ทีเนี้ย ขีดละ40,000แต่นี่เป็นไส้หมูใช่ไหมครับไม่ใช่ไส้หมานะ
บ่มีเจ้า
อ๋อบะหมี่ พวกนี้ก็หมูหมดเลย อ๋อหูแต่น่ากินอ่ะโอ้แต่ไม่มีตังค์อ่ะมันต้องประหยัดงบอ่ะ ทำไมทำขัดใจอย่างนี้วะเนี่ย กินหมดเลย ได้แล้วครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เหมือนปิ้งย่างหมาล่านั่นแหละครับนะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยข้างในมันคือต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ แล้วข้างนอกก็จะเป็น ไส้หมูนะครับส่วนนี้ก็จะเหมือนผงหมาล่านะครับ โรยด้วยงาแล้วก็มีซอสให้นะครับนี่ โอ้โหเย้เฮ้ยชื่อ โอ้เชีย เอา
ลองจิ้มผงดิ
คือ
มันจะมีผงให้เราจิ้ม
ถ้าไม่จิ้มนะครับก็เหมือนย่างไส้หมูกรอบๆแล้วก็กินกับหอมนะครับกินกับต้นหอมแค่นั้นเลยนะ นี่ลองจิ้มดูลองจิ้มดูผงดู จะเผ็ดหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ ไม่รู้ลองดู จิ้มผงนัวขึ้น แต่ว่า ผง ไอ้ผงหม่าล่าแหละแต่ว่ามันจะออกเค็มๆนิดนึงแต่ก็อร่อยดี
เอาไหมไหม
มันจิ้มผงหม่าล่าแหละเค็มๆออกเค็มๆนิดนึง ว่าแล้วมันขาดอะไรไป มันต้องแก้ <coughs> โอ้ย คัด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 เออ
แต่ละอันรสชาติมันจะแตกต่างกันนะขึ้นอยู่กับกัน
อ๋อ
พี่เขา present ขนาดนี้ก็คงต้องชิมแล้วล่ะ
เออเอาอันไหนนะอืม พอดีโอ้แม่ค้าก็สวยด้วยนะ
แม่ค้าก็สวยด้วย
เออ
เบียร์หลวงพระบาง เบียร์หลวงพระบางนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมเขาบอกว่ามันมีแค่ที่หลวงพระบางเพราะที่ลาวที่จังหวัดอื่นไม่มีว่างั้นเดี๋ยวลองชิม
ว้าวว้าว How do you feel?
Again.
<laughs> Oh, stop, stop, stop.
อืม อร่อย
อะไร
freshing เลยใช่
เป็น
สดชื่นเลย
รสชาติยังไง
smooth
นิ่มไหม
นุ่ม
smooth เลย ไหนขอลอง
How you feel? Are feeling?
อ่า ทรง แอปเปิล ทีนี่
นี่ของแถมอันนี้ล่ะนี่ กรึบเข้าไป